สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมมี่นะจะมาอัปเดตรถนิสสัน Almera น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคันนี้นะเป็นนิสสัน Almera ปี 2019 เครื่องยนต์นะคะ1,200 ซีซีตัว E สีดำนะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยงามน่าใช้งานนะคะไมล์วิ่ง 70,000 โลนะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 300,000นะคะ59,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะเดี๋ยวเราพาลูกค้าท่านเลยนะคะไปไล่ชมกันเลยดีกว่านะคะคันนี้นะคะก็เป็นนิสสัน Almera สีดำนะคะสีเดิมโรงงานนะคะมาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นะคะแล้วก็กระจังหน้าโครเมียม นะพร้อมตาสัญลักษณ์นิสสันนะคะโลโก้นิสสันตรงกลางขนาดใหญ่นะคะป้ายทะเบียนก็ได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ9กไก่พสำเภานะคะ756 กรุงเทพมหานครค่ะใครชอบคันนี้นะคะก็ทักกันเข้ามาได้เลยโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิป นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะได้เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานสี two-tone สภาพดีนะคะล้อแม็กนี้บอกเลยว่าไม่มีร่องรอยการปีนฟุตบาทนะคะไม่มีร่องรอยการกระแทกกับ ฟุตบาทไม่มีแน่นอนค่ะสวยงาม นะคะ คันนี้นะคะไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างของตัวรถทั้งสองฝั่งค่ะนะคะ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมแท้นะคะคันนี้นะไม่ลอกไม่ดำแน่นอนไม่ขึ้นสนิมค่ะ ภายในนะคะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะสีดำนะคะ3ก้านด้วยกัน นะทรงสปอร์ตสวยงามนะคะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุนะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ นะคะขับง่ายแน่นอนขับง่ายขับสบายนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะเบาะเดิมโรงงานจากศูนย์เลยนะคะสภาพดีนะคันนี้ไมล์วิ่งเพียง 70,000 กว่าโลเองนะคะบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเนี่ยที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะพับเก็บไฟฟ้า นะคะ แล้วก็กระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะกระจกคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ สวยงามนะคันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์กันไปเลยทีเดียวนะคะผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทต่อเดือนนะคะผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทต่อเดือนนะคะเป็นอีโก้คาร์นะคะที่กว้างพอสมควรเลยนะคะกว้างมากๆนะเอมมี่สูง170 กว่าๆนะบอกเลยว่าขึ้นไปไม่ติดนะคะไม่ติดเลยกว้างจริงๆนะคุ้มค่านะคุ้มค่าแน่นอนนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะก็รูปทรงเนี่ยยังเป็นโฉมเก่าอยู่นะทุกวันนี้เป็น minor change เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ตัวนี้บอกเลยว่า ก็สวยไม่แพ้กันนะคะคันนี้นะคะได้เป็นสเกิร์ตแต่งรอบคันนะคะและเป็นสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะคะสวยงามเลยพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลัง3จุดนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย multi reflector เหมือนกันนะคะ สปอยเลอร์โรงงานค่ะ สวยงามเลยนะคันนี้นะคะสวยงามจริงๆนะราคา 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะอยากมาลองชมรถลองขับรถตัวจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยซอย 95 บริษัทเพชรยนต์นะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะที่ตั้งเราอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะมาแล้วก็ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะโทรหาเอมมี่ได้เลยนะคะเอมมี่นะคะรอรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่บริษัทนะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ สำหรับใครที่สนใจนิสสัน Almera นะคะ 1.2E ปี 19 คันนี้นะคะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ